นี่ต้องให้เขาดูว่าเราซื้อตั๋วผ่านแอป นี่ค่ะตั๋ว ผ่านจ้ะ เข้างานดีกว่า ข้างในสวยมากเลย ว้าว ชุดตัวนี้ โอ้โห สวยจังเลย แต่มันไม่ใช่ของเรา อู้หู มันเสื้อของใครกันเนี่ย ห้องน้ำ เอ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอป๊อปคอร์นค่ะ ได้จ้ะ นี่ค่ะ อุ๊ฟ ขอบคุณค่ะ เวอร์ทำไมถือไม่ได้ล่ะ ออม ออม กินก็ยาก ว้าว มีที่เปลี่ยนทรงผมด้วย ไปดีกว่า ว้าวมี bubbles ถ่ายรูปก็ได้ ถ่าย สวยจังจุ๊บ ไปดีกว่า เว้ยโอ้ย ขณะนี้เวลา3 นาฬิกา รถกำลังจะออก ตามมาครับแขก VIP ไปเลย ถึงแล้วครับ ว้าว มีที่นั่งสำหรับคนพิการด้วย โอ้นักร้องเพลง เพราะจัง อ้าว สนใจเป็นนักแสดงไหมล่ะหนู ได้ด้วยเหรอคะ ได้สิจ๊ะ อ๋อ งั้นก็ดีเลยค่ะ ว้าว ขอซื้อหนึ่งอันค่ะ ได้จ้า ติด ขอบคุณจ้า นี่ เดี๋ยวลุงดูเสื้อให้ก่อนนะจ๊ะ ตัวนี้ ลุงว่าตัวนี้สวยจ้ะ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ โอเค ตัวนี้แหละ มาเอาโทรศัพท์มาไว้นะจ๊ะ ติดอันนี้ไว้ด้วยนะ ขออนุญาตนะลุง เอ้ย ขออนุญาตนะหนู พูดผิดอีกละ โอ้ยลุงเอาตัวใหม่มาลองอีกแล้วหนู เนี่ย ลุงเคยเจอคลิปหนูใน YouTube นะ งั้นลุงให้เป็นหัวหน้าเลยแล้วกันนะ โห เกินไปค่ะลุง เออชุดนี้แหละลุงว่าเหมาะ อ้าว เด็กฝึกงานทั้งหลาย ครับลุง อันนี้หัวหน้านะจ๊ะ ยูทูบเบอร์นี่นา ต้องไปเรียกเจมาแล้ว นี่ไงเจ๊ของเรา อ๋อ สวัสดีค่ะ หอ นี่มันยูทูบเบอร์นี่นา เป็นหัวหน้าดิฉันเลยค่ะ โหเกินไปค่ะ อ่ะ คงจะเคยเห็นงาน vollexa แล้วนะหนู อ๋อ เต้นเป็นค่ะ เก่งจังเลย ไปซ้อมกันค่ะ ไฟ ไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นไฟธรรมดาอ๋อขอบคุณค่ะ เคเพก็มีแค่นี้แหละจ้ะ อุ้ยสนุกดีนะ ส่วนอันนี้เป็นที่ปาร์ตี้นะหนู เดี๋ยวเราก็เตรียมพร้อมนะ อ้านักแสดงจะมาแล้ววู้หวัดดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เกี้ยมอี เพลงมันมาแล้ว วู้ จบเพลงแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย